ของใส่ก้า เก็บ เอาผ้าปูที่นอนด้วย เอาหมาหมาใส่ด้วย อ่าเอาผ้าปูที่นอนลูกทีเนี้ย เอาผ้าปูที่นอน เอาไดโนเสาร์ใส่ด้วย เอาเอาหมีหมีหมี เอาหมีใส่ เอาผ้าปูที่นอนใส่ผ้าใส่ ใส่ให้หมด ผ้ามา เอาก้าผ้ามา ดึงมาทางนี้ ดึงมาทางนี้ เข็นผ้ามาลูก เอาเอา เอาหมีใส่เข้าไปเอาหมีใส่ เอาหมีใส่ อ่าเอาหมาหมาเอาไดโนเสาร์ใส่ อ่าเก็บใส่ ใส่เข้าไป เอาเอาไดโนเอาหมาเอาหมีใส่ หมีใส่ลูกอืม อ่าเอาไดโนเสาร์ใส่ อ่าเก่งมากลูกเดี๋ยวแม่ปิด
ปี อื
ดึงมาใส่ตะกร้าให้หมดเลยลูก เอามาหมาใส่ในตะกร้า เอาใส่ก้าลูก
มัน
เอาดึงอีกดึงอีก ดึงอีกดึงแรงๆ อืมโอ้ มันแน่นเหรอลูกอ่าใส่ก้าไว้ เอาเอาก้าไปใกล้ๆเอาตะเอาตะกร้าไปใกล้ๆเครื่องเครื่องลูก เอาตะกร้าเข้าไปใกล้ๆมันจะได้ง่ายๆอ่า อ่าเก็บใส่ทีนี้ อ่าเอาผ้าใส่
ใน
อ่าเหลือนั่นน่ะเหลือเพนกวิน เพนกวินเอาตะกร้าไปใส่เพนกวินไดโนเสาร์ ลงไป เอาไปเอาไปใส่เพนกวินใส่ไดโนเสาร์ อ่าเอาใส่อ่า
นี้
เอาไดโนเสาร์ใส่ด้วย เพนกวิน ปลอกหมอนน่ะนี่มีผ้าอยู่ตรงนั้นน่ะเอาผ้าใส่ เอาผ้าปลอกหมอนเราใส่ด้วย อ่าเดี๋ยวเราเอาไปอบลูกเอาไปทางเครื่องอบนู่นน่ะ เอาผ้าใส่ด้วยเอาผ้าใส่เอาไดโนเสาร์ใส่ เอาใส่ให้หมดก่อนลูกเอา เอาในตะกร้าใส่ในเครื่องอบให้หมดก่อน เอาให้หมดเอาใส่ให้หมดเอาออกให้หมดสิ เอาผ้าปูที่นอนด้วยอ่าใส่ก้า
ใด
อ่าใส่ตะกร้า นั่น
นี้
อ่าเอาหมีใส่ตะกร้า น่ะหมาหมาอยู่ด้านในนั่นนะลูกเอาหมาหมาแล้วก็ไดโนเสาร์ด้วย ดึงตะกร้ามาใกล้ๆ เอาเอาเสาใส่ เอาหมาหมา เอาใส่ นะเอาเสื้อลูกด้วยนะ เจนชุดนักเรียนหนูน่ะน่ะอยู่พื้นน่ะหยิบใส่ด้วย
เงิน
นะใส่ตะกร้ามาเข็นตะกร้ามาทางนี้ทีเนี้ย เข็นตะกร้ามาดึงมา ดึงไหวไหม มาดึงมาดึงมา อ่ะดึงมาทางนี้
คน คน
มาดึงมา มาทางนี้ดูดูทางด้วย เดี๋ยวชน มาดึงมา
เลือกบัตร อืม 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 อะ ชน
อ่ะตบมือหน่อยเก่งมากตบมือ